สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้อง วันนี้อยู่กับหน้างาน10 ไร่นะพี่น้อง10 ไร่วันนี้ครับ ก็2 คันเหมือนเดิมครับเสียมืดกับเสียหนึ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวเสร็จงานนี้ไปลุยงานหน้าต่อครับ ก็ หน้างานนี้ก็น่าจะจบแล้วครับ เพราะว่าก็เป็นหน้างานเก็บครับไม่เยอะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็มีหน้างานใหม่นะพี่น้องเดี๋ยวผมไปถ่ายหน้างานใหม่ไปเรื่อยๆครับ ให้พี่น้องได้ดูครับ เป็นรถขนาด4สูบนะพี่น้อง4สูบเทอร์โบครับรุ่นนี้ครับ m6040 ครับ โอ้ นี่แหละพี่น้องหน้างานดินลมๆแบบนี้60ได้เปรียบนะพี่น้อง เพราะว่าน้ำหนักตัวรถมันเบาครับพี่น้อง ได้เปรียบนะครับ ผมก็เห็นคอมเมนต์ FC ว่ายางด้านหน้าของเสียหนึ่งทำไมใหญ่จังครับ ขยายนะพี่น้อง ขยายเป็นขอบเดิมแต่ว่าหน้ายางใหญ่กว่าเดิมครับ เป็นขอบ22ครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ทันได้ถามเสียหนึ่งนะครับว่าเป็นเบอร์อะไรครับ แต่ว่าเป็นขอบ22ขอบเดิมครับ เมื่อวานก็ไถไปแล้วนะครับ ประมาณ 8-9 ไร่ครับ วันนี้ก็เหลือประมาณ1 ไร่ครับ ก็เสร็จงานนี้ก็ลุยงานหน้าต่อครับ ถ่ายไปเรื่อยๆครับตามหน้างานแต่ละหน้างานครับ เพราะว่าผมก็ไม่ถ่ายคลิปหน้างานเก่าซ้ำนะพี่น้อง ขอแค่หน้างานละคลิป2คลิปครับบางหน้างานถ้าไม่มันก็หน้างานละคลิปครับ ก็เป็นหน้างานใหม่ไปเรื่อยๆครับ โอ้ทำงาน2 คันก็สนุกดีนะพี่น้อง เสียมืดก็ชวนผมเอารถผมมาไถด้วยอยู่นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ทันได้ซื้อ 1,300นะพี่น้องยังไม่ทันได้ซื้อ1,300ครับ แต่ว่า ก็น่าจะไม่ไหวนะพี่น้องดูตามสภาพหน้างานแล้ว ดินแบบนี้เพลาเดียวน่าจะไม่ไหวครับ อัตราการกินน้ำมันน่าจะ กินเยอะกว่า2เพลาอยู่นะครับ หน้างานแบบนี้ครับมาดูแล้วครับน่าจะไม่ไหวครับ แต่ว่าถ้าเป็นหน้างานที่ดินแห้งกว่านี้ก็สู้ตายนะพี่น้อง แต่ว่าหน้างานแบบนี้โอ้น่าจะไม่ไหวครับ ปล่อยให้ซองเพาเขา จัดการไปเลยครับ ก็ผมก็ส่วนใหญ่รถผมก็จอดอยู่บ้านแหละพี่น้องไม่ได้รับจ้างนะครับ เน้นมาทำแต่ของตัวเองครับเพราะว่ารถก็ไม่มีงวดครับ ซื้อสดมาก็แล้วก็จอดอยู่บ้านครับ โอ้มีแต่น้ำนะครับ รถขนาด4 ตัน 6ไถได้แค่นี้ก็ถือว่า ดีสุดแล้วนะพี่น้อง มีแต่น้ำนะครับ ตรงไหนไถไม่ถูกก็ถอยไปเก็บนะพี่น้อง โอ้มีแต่น้ำนะครับดูดิครับ ตรงไหนไถไม่ถูกก็ถอยไปซ้ำครับนี่แหละครับ หน้างานเราจะได้ออกมาดีนะพี่น้อง คนจ้างก็ชอบครับ ตรงไหนที่มันหล่มเกินไปก็ พอยกได้ก็ยกช่วยรถไปครับ ตรงไหนพอกดได้เราก็กดลงไปครับ ก็ไม่เอาเปรียบลูกค้าครับ หน้างานแต่ละหน้างานก็จะออกมาดีครับ ไปเรื่อยๆครับหน้างาน1,300ครับ นี่แหละพี่น้อง ถามหารถแต่งซิ่งไม่มีนะครับมีแต่เดิมๆครับ ไปแบบเรื่อยๆครับ หน้างานจริงนำเสนอแต่รถเดิมๆนะพี่น้องรถแต่งก็มีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายครับ เพราะว่าผมก็ ไปกับทีมงานเสียมืดเสียหนึ่งนะครับก็ ถ่ายแต่ทีมงานนี้แหละครับ ทีมงานรถซิ่งเทอร์โบก็มีนะครับบ้านผมแต่ว่าผมก็ นานๆทีจะได้ถ่ายครับ ก็ถ้ามีรถรุ่นอื่นหรือทีมงานอื่นก็จะนำเสนอไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ รถ2 คันนี่ครับออกหน้างานรับจ้างตลอดครับก็นำเก็บแต่ภาพเสียมืดกับเสียหนึ่งนี่แหละพี่น้อง โอ้เข้าดีพี่น้องเข้าดี ผานซีก็โอเคครับน้ำหนักตัวได้ครับน้ำหนักโครงผานได้ครับ โอเคแล้วครับ สำหรับโครงผานสีตัวหนักๆตัวใหญ่นะพี่น้อง ผมว่าผานรุ่นเก่าก็โอ้สุดยอดนะพี่น้อง ไม่แพ้รถรุ่นใหม่เลยนะเพราะว่าผานรถรุ่นเก่าๆนี่จะหนักนะพี่น้อง ตามที่ผมได้สังเกตตามที่ผมได้ดูหลายๆคันนะพี่น้อง ผานรุ่นเก่าๆนี่ผมว่าไถดีกว่ารุ่นใหม่ๆนะครับ ยังไงทำไมพูดแบบนั้นก็ โค้งผานตัวเก่ามันจะหนักกว่าตัวใหม่นะครับส่วนใหญ่นะครับพี่น้องตามที่ผมดูนะครับ ไถเข้าดีครับแต่ว่าใบผานของผมก็ไม่ได้อวยค่ายไหนนะครับไม่ได้โฆษณาว่าเป็นผานค่ายนั้นค่ายนี้ครับ ใบผานครับแต่ว่าโครงผานตัวเก่าๆนี่ผมว่าใช้ดีนะพี่น้องหนักดีด้วยครับ ไถเข้าดีครับ ผมยอมรับเลยครับ หน้างานแถวนี้ก็มีแต่น้ำนะครับ แถวข้างล่างครับมีแต่น้ำครับ โอ้เข้าดีเข้าดีพี่น้อง มาสองคันก็สนุกครับ พอเวลาพักเที่ยงข้าวเที่ยงก็พอได้คุยกันนะพี่น้อง แต่ว่ามาคนเดียวก็ ไม่มีเพื่อนก็ไม่สนุกครับ แต่ว่าพอมาเยอะๆเยอะๆก็เงินไม่เหลือนะพี่น้องเงินไม่เหลือ แต่ว่าถ้ามากัน 2-3 คันเนี่ยน่าจะพอดีครับ แต่ว่าค่า 4-5 คันไปแล้วก็โอ้ เงินไม่เหลือครับหน้างานไม่ออกครับค่าเยอะครับ แต่ว่า 2-3 คันพอดีครับผมว่า โอ้ เข้าดีพี่น้องเข้าดี เข้าดีจน รถจะไปไม่ได้เลยนะครับ ไปแบบเนิบๆครับเดิมๆครับ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรครับ เก็บแล้วครับเริ่มเก็บงานแล้วครับจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมืดก็เก็บงานครับ เก็บงานรอเสียหนึ่งครับ พอไถแปลงนี้เสร็จก็ลุยแปลงใหม่ต่อครับ แปลงนี้เหลืออีกประมาณสัก2 ร่องก็เสร็จครับ คนเดินนี่ยังไม่ไหวเลยนะพี่น้องหล่มครับผมเดินยังเดินยากเลยครับแถวนี้ครับ เพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่ลุ่มนะพี่น้องมีแต่น้ำครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ